And says, thank you very much. Simple finish for him.
สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับเข้าสู่อยากแพร่มฟุตบอลครับ ในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะมันไม่ใช่แค่การซื้อขาย แต่มันคือการเปิดเผยแผนการใหญ่หรือ The Grand Design ของ INEOS ที่ทุกการเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเป็นการไล่ล่ามิดฟิลด์ค่าตัวร้อยล้าน การยื่นคำขาดต่อนักเตะซูเปอร์สตาร์ หรือแม้แต่การตัดสินใจอนาคตของเด็กอายุ สิบเจ็ด ปี ทุกอย่างล้วนเชื่อมโยงกันอย่างเป็นเหตุเป็นผล แล้ววันนี้เราจะมาถอดรหัสแผนการที่ซับซ้อนนี้กันครับ ก่อนที่จะเริ่มข่าวแรกเราต้องเข้าใจก่อนว่าทำไมตำแหน่งมิดฟิลด์ถึงสำคัญกับยูไนเต็ดขนาดนี้ นับตั้งแต่การจากไปของรอยคีน สโมสรก็ประสบปัญหาในการหามิดฟิลด์ตัวรับที่สมบูรณ์แบบมาโดยตลอด เราผ่านยุคแม็กเฟสที่ถูกวิจารณ์เรื่องความไม่สม่ำเสมอ จนมาถึงยุคของกาเซมิโร่ที่แม้จะยอดเยี่ยมในเกมยุโรป แต่ก็เห็นได้ชัดว่าสังขารที่โรยราทำให้เขาประสบปัญหาในการรับมือกับความเร็วของพรีเมียร์ลีก ปัญหานี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของฤดูกาลนี้ แต่มันเป็นปัญหาเรื้อรังที่ INEOS ตั้งเป้าหมายว่าจะต้องแก้ไขให้ได้ หลังจากที่เกมปรีซีซั่นได้ตอกย้ำปัญหาวิกฤตในแดนกลาง ล่าสุดครับ เบนจาคอบได้รายงานคำพูดที่น่าสนใจของรูเบน อโมริม ที่ได้กระตุ้นบอร์ดบริหารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่า ไปยื่นข้อเสนอซื้อคาร์ลอส บาเลบามาเดี๋ยวนี้ แสดงให้เห็นถึงความทะเยอทะยานหน่อย และสโมสรก็ตอบสนองทันทีครับ เดอะสแตนดาร์ดรายงานว่ายูไนเต็ดเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอที่ สอง ในสัปดาห์นี้ หลังจากข้อเสนอแรกที่พ่วงโทบีคอลเลเยอร์เข้าไปถูกปฏิเสธ แต่อุปสรรคใหญ่คือราคาที่ไบรตันตั้งไว้สูงถึง หนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์ และตามรายงานจากคอร์ทออฟไซด์ตอนนี้มีคู่แข่งในลีกถึง หก ทีมรวมถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่กำลังจับตาสถานการณ์นี้ ซึ่งยิ่งทำให้การเจรจายากขึ้นไปอีก และการที่จะปิดดีลบาเลบาได้นั้น ขึ้นอยู่กับการขายนักเตะครับ ดีลที่ใกล้เคียงที่สุดคืออเลฮานโดร การ์นาโช่ ฟราบิซิโอ โรมาโนยืนยันผ่านทางช่อง YouTube ของเขาว่า การตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับเชลซีนั้นเสร็จสิ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่ตอนนี้ทั้งสองสโมสรกำลังเจรจาค่าตัวกันโดยตรง โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการ ห้าสิบ ล้านปอนด์ แต่เชลซีพยายามต่อรองด้วยดีลแลกตัวอย่างอักเซล ดิซาซี่กับเรนาโต ไวกาซึ่งยูไนเต็ดปฏิเสธและต้องการเงินสดเท่านั้น ในขณะที่รายของราสมุส ฮอยลุนด์ เบนจาคอบก็รายงานว่านักเตะได้ถูกสโมสรแจ้งโดยตรงว่าเขาจำเป็นต้องย้ายทีม เพื่อบีบให้เขายอมพิจารณาข้อเสนอจาก เอซี มิลานที่ตกลงค่ายืมตัวกับยูไนเต็ดได้แล้วที่ หก ล้านยูโร ส่วนเจดอน ซานโชสถานการณ์น่าเป็นห่วงที่สุดครับ เมื่อคริสเตียนฟ็อกยืนยันว่าดอร์ทมุนด์ไม่สนใจในตัวเขาแล้ว และแอตเลติโกมาดริดก็ติดปัญหาโควต้าทำให้กรณีของเจดอน ซานโชเนี่ยยูไนเต็ดแทบไม่เหลือทางเลือกเลย และการเคลื่อนไหวทั้งหมดนี้ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างครับ เราสามารถมองเห็นอนาคตได้ สาม รูปแบบ หนึ่ง กรณีที่ดีที่สุดคือยูไนเต็ดขายการ์นาโชและฮอยลุนได้ในราคาดี และนำเงินไปปิดดีลบาเลบาได้สำเร็จ ต่อมาครับ กรณีที่เลวร้ายที่สุด คือขายใครไม่ได้เลย และพลาดตัวบาเลบาไปให้กับคู่แข่ง และ สาม ครับ กรณีที่เป็นไปได้ที่สุดก็คือการเจรจาที่ยืดเยื้อไปถึงวันสุดท้ายของตลาด แต่ท่ามกลางความไม่แน่นอนนี้ก็มีการตัดสินใจที่ชัดเจนเกี่ยวกับอนาคตครับ Daily Mail โดยนาธานซอลรายงานว่า สโมสรได้ตัดสินใจไม่มีแผนที่จะปล่อยยืมชิโดโอบีในตอนนี้ และจะเก็บเขาไว้ในทีมชุดใหญ่เพื่อพัฒนาฝีเท้าต่อไป นี่คือการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ที่น่าสนใจครับ เพราะมันแสดงให้เห็นว่าแม้ INEOS จะไร้ความปราณีกับผู้เล่นชุดใหญ่ แต่พวกเขายังคงให้ความสำคัญกับการปลุกปั้นเยาวชนไปพร้อมๆกัน สรุปแล้วนี่คือช่วงเวลาที่บีบคั้นที่สุดของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด แรงกดดันจากผู้จัดการทีม การต่อสู้กับคู่แข่งอีก หก ทีม และการเดิมพันครั้งใหญ่ด้วยการยื่นคำขาด ทั้งหมดนี้คือบทพิสูจน์ที่แท้จริงของปรัชญาการทำงานแบบ INEOS ที่เน้นความเด็ดขาดและผลประโยชน์ของสโมสรเป็นใหญ่ สัปดาห์นี้เราคาดว่าจะเป็น deadline ภายในของสโมสร จะเป็นช่วงเวลาที่ชี้ชะตาการปฏิวัติของ INEOS ในซัมเมอร์นี้ ทุกคนคิดว่าพวกเขาจะทำสำเร็จหรือไม่ คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยครับ และที่อยากแพร่มฟุตบอลเราจะวิเคราะห์เบื้องหลังที่ซับซ้อนเหล่านี้ให้คุณเข้าใจได้เสมอ ดังนั้นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกการเคลื่อนไหวสำคัญของปีศาจแดงครับ